สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์คณิษฐานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
มาถึงเรื่องการชนนะคะ การชนก็คือผลรวมของโมเมนตัมก่อนชนก็จะมีค่าเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชนนะคะ ก็ลักษณะนี้ก็จะเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์ของโมเมนตัมนะคะ การชนก็จะแบ่งเป็นการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ก็คือไม่สูญเสียพลังงานนะคะ แล้วก็การชนแบบไม่ยืดหยุ่นสมบูรณ์ก็คือจะมีการสูญเสียพลังงานด้วย เราลองไปดูโจทย์ง่ายๆกันดูนะคะ ลักษณะนี้วัตถุมวล หก กิโลกรัม วิ่งด้วยความเร็ว สิบห้า เมตรต่อวินาที เข้าชนมวล สี่ กิโลกรัมที่สวนมา คำว่าสวนมาคือทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ด้วยความเร็ว แปด เมตรต่อวินาที หลังชนมวลทั้งสองติดกันไปด้วยความเร็วเท่าใด เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จแล้ว เราต้องลองวาดภาพในหัวหรือว่าวาดออกมาเลยก็ได้นะคะ ว่าเป็นลักษณะก่อนชนเป็นยังไง หลังชนเป็นยังไงนะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราจะเห็นว่าเราสามารถเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมได้ก็คือ โมเมนตัมก่อนชนนะคะ เท่ากับโมเมนตัมหลังชน เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมก่อนชนมีมวลอยู่สองมวล โมเมนตัมหาได้จาก m คูณ v ก็จะกลายเป็น เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวกอยู่กับ เอ็ม สอง วี สอง นะคะ ส่วนหลังชน หลังชนนี้มวลทั้งสองติดกันไป แปลว่ามวลทั้งสองนี้รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็คือ m บวก เอ็ม สอง แล้วเขาถามหาความเร็วหลังชนคือตัว v เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถหาได้จากสมการนี้นะคะ เอ็ม หนึ่ง ก็คือ หก A วี หนึ่ง ก็คือ สิบห้า นะคะ ก็คือเป็นก้อนสีฟ้า แล้วก็บวกอยู่กับ เอ็ม สอง เอ็ม สอง ของเราก็คือ สี่ แล้วก็ v ของเราเป็นลบแปด เพราะว่าทิศทางสวนกันมานะคะ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ก็คือ หก บวก สี่ ได้ สิบ หลังจากนั้นเราก็จะคิดเลขออกมานะคะ ก็กลายเป็น หก คูณอยู่ สิบห้า ได้กลายเป็น เก้าสิบ นะคะ เป็น เก้าสิบ นะคะ แปด ลบแปด ไปคูณกับ สี่ ก็ได้กลายเป็นลบสามสิบสองนะคะ แล้วก็เท่ากับ สิบ วี เพราะนั้นเนี่ย เก้าสิบ ลบสามสิบสอง ได้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปด นะคะ สิบ คูณอยู่เราย้ายลงมาหารนะคะ ก็จะได้กลายเป็น v มีค่าเท่ากับ ห้าจุดแปด เมตร ต่อวินาทีนะคะ ก็คือ v นี้ก็คือจะเป็น v ในส่วนของหลังชนที่มวลติดกันไปนะคะ ดูตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมาก็คือ ชาวประมงคนหนึ่งมีมวล หกสิบ กิโลกรัม ยืนอยู่บนหัวเรือมวล แปดสิบ กิโลกรัม เขาทำแห ทำแหนะคะ หลุด ทำแหหลุดมือจมลงไปในน้ำนะคะ เขาก็โดดลงไปด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที จงหาความเร็วของเรือหลังจากชายคนนี้พุ่งลงในน้ำ อ่า เราลองดูรูปภาพก่อนนะคะ ก่อนชนก็คือมีเรือ เรือเป็น เรากำหนดให้ชาวประมงเป็น เอ็ม หนึ่ง นะคะ แล้วก็เรือเป็น เอ็ม สอง ทั้งสองนี้เนี่ยยืนอยู่บนหัวเรือ ไม่ได้บอกมาว่ามีการเคลื่อนที่หรือยังไง เพราะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเราโจทย์ลักษณะนี้ก็คือเรือจะลอยนิ่งอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังชนก็คนกระโดดลงไปในน้ำพุ่งไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของเรือเนี่ยที่อยู่ในน้ำก็จะถอยหลังออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้กลายเป็น โจทย์ต้องการหาความเร็วของเรือที่ถอยหลังออกมานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้กลายเป็น ซิกมา P ก่อนเท่ากับซิกมา P หลังเหมือนเดิมนะคะ อ่า ก่อนมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตอนแรกมวลคูณกับ อืม มวลสองมวลนี้รวมเป็นมวลเดียวกันก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ทั้งคู่อยู่บน V ที่หยุดนิ่งนะคะ ส่วน P หลังก็คือ เอ็ม หนึ่ง พุ่งไปข้างหน้านะคะ ด้วย วี หนึ่ง แล้วก็บวกอยู่กับ เอ็ม สอง วี สอง เป็นลบนะคะ วี สอง เป็นลบ เพราะว่าถอยหลังกลับมา อ้าว เอ็ม หนึ่ง ก็คือ หกสิบ บวกแปดสิบ v ของก่อนเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ เอ็ม หนึ่ง คือหกสิบ คูณอยู่กับ v v ก็คือสิบนะคะ แล้วก็ m คือแปดสิบ แล้วก็ลบ v อ่า แล้วเราจะคิดเลขออกมานะคะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เป็นศูนย์ ลบแปดสิบ v สอง เพราะฉะนั้นเราย้ายมาอีกฝั่งเป็นบวกได้นะคะ ก็กลายเป็นบวกแปดสิบ v สอง มีค่าเท่ากับหกร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยแปดสิบคูณอยู่เราจะย้ายไปหารนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้กลายเป็น v สอง มีค่าเท่ากับหกร้อยหารด้วยแปดสิบ มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดห้า เมตรต่อวินาที แต่ในที่ใน <coughs> ในที่นี้ก็คือ v มีขนาด เจ็ดจุดห้า เมตรต่อวินาที ก็คือทิศทางก็คือทิศทางถอยหลัง ก็คือเรา
หลังจากที่เราดูตัวอย่างไปแล้วนะคะ ก็ให้นักศึกษานะคะไปฝึกทบทวนแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ